สวัสดีครับพบกันอีกครั้งในช่องเรื่องเล่าอาจารย์ช้างคลองสามนะครับประสบการณ์เรื่องนี้ผมฟังมาจากอาจารย์ของผมเองท่านชื่ออาจารย์กังวลท่านมาเล่าให้ฟังตอนระหว่างที่เรากำลังเรียนวิชาปรัชญาครับ สมัยนั้นผมยังเรียนอยู่ที่พระจอมเกล้าธนบุรีเลยนะครับเป็นปีสุดท้ายแล้วล่ะอยู่ปี 4อาจารย์ท่านมาเล่าให้ฟังว่าเกิดเหตุขึ้นที่ภาควิชาของท่าน ท่านเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ภาควิชาครุศาสตร์เทคโนโลยีแต่ว่าข้ามมาสอนวิชาปรัชญาให้กับพวกผมซึ่งเรียนอยู่ที่ภาควิชาครุศาสตร์ไฟฟ้านะครับท่านเล่าให้ฟังว่าแม่บ้านกำลังทำความสะอาดอยู่ที่ภาควิชาท่าน วิ่งส่งเสียงร้องดังลั่นออกมาด้วยความตกใจ อาจารย์ก็เข้าไปรุมถามกันใหญ่ว่าเกิดอะไรขึ้นเธอเล่าให้ฟังว่าระหว่างที่เธอกำลังทำความสะอาดเช็ดโต๊ะอยู่นั้น เห็นพระพุทธรูปองค์หนึ่งวางอยู่บนโต๊ะ ก็ด้วยความปรารถนาดีอยากจะเช็ดพระพุทธรูปด้วย โดยเอา ผ้าเช็ดโต๊ะนี่แหละครับจะเช็ดพระพุทธรูปจังหวะที่ จะเช็ดนั้นปรากฏว่าพระพุทธรูปเนี่ยขยับเองได้ถอยหลังหนี เท่านั้นแหละครับเธอทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ส่งเสียงร้องวิ่งออกมา อาจารย์กังวลก็เลยถึงบางอ้อเพราะว่าพระพุทธรูปองค์นั้นเป็นพระพุทธรูปของท่านเองพระพุทธรูปองค์นี้มีความแตกต่างจากองค์อื่นยังไงอาจารย์เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับอาจารย์บอกว่าท่านเนี่ยได้พระบรมสารีริกธาตุมาจำนวนน้อยนิดเลย ไม่ทราบว่าหามาได้ยังไงปกติพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเนี่ยหายากมากนะครับ เมื่อท่านได้มาแล้วท่านก็ต้องการให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยการให้ทุกคนได้มีโอกาสบูชา ท่านก็เลยไปเช่าพระขนาดบูชามาไม่แน่ใจว่าเป็นปางนั่งสมาธิหรือเปล่านะครับ แต่ว่าพระพุทธรูปองค์นี้มีลักษณะพิเศษก็คือที่เปลวพระรัศมี สามารถที่จะถอดออกมาได้ พอถอดออกมาแล้วเนี่ยท่านก็เอาเม็ดของพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยใส่ไปครับแล้วก็ปิดเหมือนเดิม มีความตั้งใจว่าจะให้เป็นพระพุทธรูปบูชาประจำคณะนี่แหละแต่ว่ายังจะไม่ทันได้หาที่ตั้งให้ดีปรากฏว่าแม่บ้านเนี่ยมาเจอก่อนแล้วก็จะเช็ดทำความสะอาดให้ ก็เลยเกิดเรื่องพระพุทธรูปหลบผ้าคีริ้วที่ใช้เช็ดโต๊ะของแม่บ้านเรื่องนี้เป็นปาฏิหาริย์เกี่ยวกับเรื่องพระธาตุล่ะครับท่านคงจะไม่ต้องการที่จะให้แม่บ้านเนี่ยบาปด้วยความปรารถนาดีของเธอก็เลยเลื่อนองค์หลบไปพออาจารย์กังวลรู้เรื่องก็เลยแจ้งให้ทราบครับว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์เช่นนั้น ท่านก็เอามาเล่าให้พวกผมฟังระหว่างที่ท่านสอนวิชาปรัชญานี่แหละท่านก็ปิดท้ายเรื่องนี้อย่างฮาๆว่า ก็ดีเหมือนกันจะได้รู้ซะมั่งว่าระหว่างผ้าเช็ดโต๊ะกับผ้าเช็ดพระเนี่ยต้องแยกกันคนละผืนจะไปรวมบนผืนเดียวกันนี้ไม่ได้ ประสบการณ์พระเครื่อง EP 1 ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตอาจารย์กังวลท่านด้วย เพราะว่าอาจารย์กังวลท่านได้เสียชีวิตไปนานหลายปีแล้วล่ะครับ ผมก็ได้แต่หวังว่าป่านนี้อาจารย์ก็คงจะเสวยผลบุญของอาจารย์ที่ได้ทำไว้ตั้งแต่ตอนมีชีวิตอยู่ จบแค่นี้ สวัสดีครับ